สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรแล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวยโชคนะคะ รวยโชคนำพาคุณผู้ชมทุกท่านมา ดูโชคลาภนะคะ มาแปลโชคลาภมีบางคนบางท่านคอมเมนต์มานะคะว่าแปลไม่ได้รวยโชคเห็นตัวไหนนะคะ ก็รวยโชคก็เลยหยิบนะคะ หยิบมาฝากหยิบ โชคลาภจาก อักขระยันต์แม่นางกวักแล้วก็ กุมารทองเอามาแปลโชคลาภนะคะ แล้วก็มีบางคนบางท่านก็แปลให้รวยโชคมานะคะ รวยโชคก็เอามาประกอบกันนะคะ กับที่รวยโชคแปลได้นะคะ เราก็จะมาหยิบจับแปลโชคแปลลาภโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายเป็นโชคลาภตัวไหนเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ แนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีรวยๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาแปลกันค่ะ อันนี้รวยโชคจับได้นะคะ ก็มี3ตัวนะคะ3ตัวรวยโชคก็แยกให้เป็น912 921 129 192 219 291นะคะ นี่คือ1ชุดนะคะที่รวยโชคจะวงเป็นสีเขียวๆให้นะคะ อยู่ใต้ฐานแม่นางกวักนะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะ ด้านใต้ฐานแม่นางกวักเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น30หรือ03นะคะ ที่รวยโชคเห็นนะคะ รวยโชคเห็นเป็น30หรือ03นะคะ ด้านบนขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อยู่ ด้านบน ขยับมานิดนึงก็จะเป็น7997นะคะ7997รวยโชคเห็นเป็นแบบนี้นะคะ โชคลาภนะคะ ก็2ตัวไปกลับนะคะ7997 3003แล้วก็3ตัวนะคะ ไม่แน่นะคะ งวดนี้อาจจะเข้า3ตัว ตรงๆหรือว่า กลับตัวก็ได้นะคะ จะเข้าตรงหรือตัวกลับก็ ซื้อ ติดไม้ติดมือไว้นะคะ เป็นโชคเป็นลาภค่ะ เป็นโชคเป็นลาภ มีบางท่านแปลมา คนที่ท่านแปลเก่งๆนะคะ บอกรวยโชคมารวยโชคก็ เอามานำเสนอนะคะ แล้วก็ ที่รวยโชคเห็นด้วยนะคะ เอามาประกอบกันนะคะว่ารวยโชคเห็นเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีบางท่าน ที่แปลเก่งๆ กระซิบบอกมานะคะ รวยโชคก็ เอามาลงให้นะคะ เห็นหลายคนหลายท่านถามนะคะว่า แปลไม่ได้ แปลไม่ออกแปลยังไงคะรวยโชค รวยโชคก็นำเสนอนะคะ หยิบมาฝากแล้วนะคะ หยิบมาฝากประมาณนี้นะคะเฮงๆปังๆรวยๆรวยๆกันค่ะ ก็ยังพอมีเวลานะคะ ยังพอมีเวลายังทันอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูโชคลาภจากกุมารทองกันนะคะ กุมารทอง รวยรวยรวยนะคะ กุมารทองให้โชคให้ลาภตัวไหน มันจะไปในแนวทางเดียวกันไหมกับ แม่นางกวักนะคะ กวักเงินกวักทอง กวักโชคลาภนะคะ นี่คือ กุมารทองรวยรวยรวยนะคะ รวยโชคก็จะเห็นเป็น912 921 กับตัวนะคะก็จะเป็น129 192 219 291ก็ รวยโชคเห็นเป็นตัวเดียวกันกับแม่นางกวักนะคะ เห็นเป็นตัวเดียวกันกับแม่นางกวักเลยค่ะ ไม่หลายตัวนะคะ ไม่หลายชุดก็น่าจะมาในทำนองเดียวกัน อันนี้รวยโชคก็จับแยกเป็น2ตัวนะคะ จับออกมา2ตัวให้ก็จะเป็นมี1221 1991แล้วก็2992นะคะ จับเป็นชุด2ตัวนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ท่านใดเห็นตามหรือว่าเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะคอมเมนต์มาได้บอก กันนะคะเป็นสะพานบุญแบ่งบุญแบ่งโชคแบ่งลาภกันนะคะ ค่ะรวยโชคเห็นเป็นประมาณนี้นะคะก็ด้วยอำนาจบุญญาบารมีขององค์ปู่ฤาษีองค์ปู่องค์ย่าท้าเสด็จแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้เราค้าขายมีกำไรรวยรวยรวยกันนะคะวันนี้ค่ะเฮงๆปังๆรวยรวยรวยกันค่ะสวัสดีค่ะ